ครับสวัสดี FC ยามแลง ชาแนล ครับวันนี้เราอยู่ที่สนามในฝันของเราครับไทยลีสเตเดียมนะครับ แต่เห็นอยู่นี้คือพ่อของน้องยูโรนะครับพ่อของน้องยูโรก็ใจดีมากนะครับวันนี้มาปรับพื้นสนามให้เรา ปรับพื้นสนามให้เราแล้วเราจะเอาหญ้ามาปลูกนะครับ หญ้ามาปลูกเพื่อให้น้องๆได้ซ้อมบอลนะครับเราจะใช้สนามตรงนี้ซ้อมบอลเพื่อหลีกเลี่ยงผู้คนแออัดที่ตรงสนามกีฬากลางนะครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณทางพ่อน้องยูโรนะแต่เราก็ต้องมีค่าน้ำมันค่าอะไรให้แกเล็กน้อยนะแกบอกว่าไม่คิดค่าแรงแต่ว่าจะไม่ได้เราต้องให้ค่าน้ำมันแก <laughs> นะครับ FC ทางบ้านก็อยู่ทางบ้านก็ดูอยู่นี่ครับตอนนี้เราจะปรับก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไปซื้อหญ้ามาปลูกนะครับแล้วนี่เพื่อให้มันเด็กของเราได้มีที่ซ้อมบอลนะครับเราก็ตามกำลังของเรานะครับนี่ครับ
จะแบบมันมาดูหน่อยสิจะแบบมันเป๊กแล้วมันก็ซื้อ
โอ๊ตนบ แม่ต้อยแม่น้องยูโรครับก็มาวันนี้ปรับ พื้นสนามก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ เด็กๆได้มีที่ซ้อมบอลนะคนนบเนาะ เพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้ก็เป็นที่รู้กันอยู่ใช่ไหมว่าถ้าไป้ที่สนามกีฬากลางก็คือคนมาแออัด
โอ คนแออัดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มันเป็นสถานที่ที่ต้องไปเจอคนเยอะ อันนี้นี่เรามั่นใจว่าเรามีมาตรการ ของเราเหมือนกันอ่ะเวลาเด็กอยู่ด้วยกันอ่ะ
ครับผมก็ เมื่อกลางพรรษาเราก็ได้เห็นปัญหาแล้วว่าน้ำเวลาฝนตกนี่มันน้ำมันขังใช่ป่ะ
น้ำค้าง
ตอนนี้เราก็มาปรับหน้าดินก่อนเพื่อที่จะ ลงทุนเอาหญ้ามาปลูก ก็ยังอย่างน้อยก็คือได้เซฟงบประมาณ ถ้าเทียบกันก็คือไปใช้สนามเอกชนก็มันก็มีค่าใช้จ่ายอยู่
ไม่มัน อันนั้นก็หลักใหญ่แต่ว่าที่
นะ
เราต้องแบ่งเป็นสองช่วงสองอย่างก่อนหนึ่งคือทักษะฟุตบอลเด็กเนี่ยมันจะต้อง เรียนรู้และพัฒนากับพื้น สองก็ค่าใช้จ่ายนี่แหละ
ใช่ครับ
ผมก็สงสารโค้ชเอกอยู่
ครับแต่ตอนนี้ก็คือเราก็มีผู้ปกครองของน้องยูโรเนาะ
แม่น้องพ่อแม่น้องยูโร ที่เขา สละเวลานี่ก็ ถึงกับขาดรายได้ไปครึ่งวันนะก็โดน
ครึ่งวันครับครึ่งวันก็มาปั่นก่อน
แต่เราก็จะต้องดูแลอยู่
เดี๋ยว ครับ
นะครับก็
คือพรุ่งนี้ก็จะเข้าไปดูหญ้ากับพ่อนบแหละแล้วก็ไปดูปั๊ม เพื่อที่ เอามาปั๊มน้ำที่บาดาลที่เราเจาะ
ปั๊มนี่ถ้าเรามีนะก็โดน เราไปซื้อสปริงเกอร์ด้วยก็ดีเนาะ
ครับผม
แต่เราก็มีคนควบคุมอยู่
ใช่ผมอยู่
มีพ่อน้องชิด
คือผม คือจะใช้ปั๊มขนาดแรงแหละเพราะว่าถ้าเราเปิดน้ำแป๊บเดียวเองที่เปิดน้ำให้มันแบบให้มัน
แต่
อัดน้ำไว้ครับ
นี่ไงมาแล้วไงคนที่จะดูแล
นี่ครับพ่อน้องชิดก็มาแล้ว
อ่า
ครับผมสวัสดีครับ นี่ก็สนามในฝันของเรานะครับ
แกก็กลัวแต่ต้น
ครับ
สมุนไพรที่แกปลูกอ่ะเช่นไมยราบไมยราบไม่เป็นหญ้าเนี่ยเป็นอะไร
ครับ ใบสาระแหน่
ใบสะระแหน่ที่ใช้กินกับลาบอ่ะ
ครับผม
แกห่วงมาก
ครับผม
แกบอกผมว่าต้นอะไรตายแกก็ไม่ห่วงแกห่วงแต่ต้นสะระแหน่
คือ รอบนี้เราจริงจังมากครับรอบนี้ถือว่าสถาน
พอน้องเทศพอน้องเทศมานี่
แล้วก็จะช่วยครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ต้องดูก่อนดูที่ทางนี้ดูนี่เซ็นรับแล้วรับแล้ว
นะครับผม
ไอ้หน้าข้างหลังเนี่ยมันไหลเลยนะ แล้วเอาเวลามันข้างล่างอะไรดูครับ ไหลก็ต้องน้ำไหล
ตอนนี้ก็คือพรวนดินก่อนพรุ่งนี้ไปดูหญ้า
เออ
นะ พรุ่งนี้จะ คือเอาปั้มมาเนาะเขาก็ดูเดี๋ยวเนาะปองชิดเนาะเดี๋ยวไฟก็คืออันดับเบื้องต้นก็ขอเสียบบ้านปอน้องชิดก่อน
มาเนี่ย ใช่ครับ
แล้วก็กลับไฟก็คือทางทีมก็จะช่วยออก ไปนะครับ
ลองคิดมาเนี่ย
เพราะว่าถ้าเราไม่ปลูกหญ้านะ ผมดูแล้วเราซ้อมก็คือฝุ่นนะครับเนี่ยฝุ่นอ่ะมันก็จะทำลายปอดนะยิ่งเรายิ่งต้องระวังโควิดอยู่ที่มันจะมากินปอดเรา อาจจะไม่เป็นโควิดก่อนอาจจะโดนฝุ่นเนี่ยกินปอดก่อน ผมก็ต้อง ปรับแล้วก็ไปซื้อหญ้ามาปลูกงานงบประมาณก็น่าจะใช้อยู่ประมาณหลักหมื่นอยู่ หมื่นนะครับก็คือปลูกไว้ดีกว่าเอาเงินที่นี่ไปเช่าเอกชนซึ่งมันก็ต้องจ่ายเขาเนาะแต่ว่าเป็นของเราเลยช่วงเย็นเราอาจจะมาซ้อมตรงนี้สัก 2-3 วันช่วงเช้าก็ไปซ้อมที่สนามกีฬากลางที่ช่วงไม่มีคนนะบรรยากาศก็มันก็จะเป็นส่วนตัวนะครับตรงนี้นะครับ ก็ฝากถึง FC เอกพลนะครับว่าเรา ตอนนี้พยายามมากเลยเรื่องสนามฟุตบอลเนี่ยแต่อยากจะให้น้องๆได้มีที่ซ้อมบอลนะทั้ง ซ้อมบอลแล้วก็ช่วยร่วมแรงร่วมใจกันนะทีมของเราก็ถือว่าเป็นครอบครัวทั้งแฟนคลับทั้งทีมทั้งโค้ชเอกทั้งโค้ชนบตัวผมโค้ชเปิ้มโค้ชโยนะทุกๆท่านนะครับที่แบบมีส่วนร่วมนะเราก็ช่วยกันผลักดันน้องๆชายขอบน้องๆเยาวชนทีมเอกพลอะคาเดมี่นะเพื่อความฝันของพวกเขาเพื่ออนาคตของพวกเขาอย่างน้อยเราก็ได้เห็นพวกเขามีรอยยิ้มนะครับในการได้เล่นกีฬาที่เราชอบแล้วโค้ชก็ชอบที่จะ สอนให้น้องๆเล่นฟุตบอลนะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะตรงนี้ วันนี้ ยามแลงก็เอาบรรยากาศเป็นคลิปนะครับมาดูว่าเราปรับปรุงสนามแล้วนะจากที่ช่วงกลางพรรษาเรามาเช็คดู ก็น้ำท่วมขังนะครับน้ำท่วมขังอะไรต่างๆนะ ก็ช่วยๆกันนะหลายคนก็ช่วยสนับสนุนมาแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้าเอ่ย งบประมาณเอ่ยเล็กๆน้อยๆนะก็ช่วยก็ต้องกราบขอบพระคุณนะตอนนี้ เราก็ปรับหน้าดินก่อนปรับหน้าดินแล้วก็ แปลหญ้าเพราะว่าบาดาลเราก็ขุดเจาะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะก็ใช้ช่วงนี้อย่างน้อยก็ให้เด็กๆได้แบบว่าได้มีพื้นที่ได้เคาะได้วิ่งได้อะไรกันนะครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะตรงนี้ ขยับขยายกันไปนะ อยู่อย่าง มีความสุขนะครับ คนดูก็จะได้มีความสุข happy ได้ดูเด็กๆซ้อมบอลนะและเด็กๆก็มีความสุขนะครับมาซ้อมบอลนะครับมาออกกำลังกายที่ชื่นชอบนะแล้วก็ ช่วยกันผลักดันนะครับนี่ครับเหนื่อยกายแต่สบายใจนะครับเหนื่อยกายแต่สบายใจไม่เป็นไรนะครับมันคือถ้าเราไม่เสียสละเล็กๆน้อยๆนะฮะ เพื่อส่วนรวมเพื่อเยาวชนนะมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะ การเล่นฟุตบอลการเล่นกีฬาของน้องๆชายขอบน้องๆทีมเอกพลนะครับ ก็ฝากไว้นะครับยามแลง Channel ก็ อยากจะแจ้ง FC ให้ทราบว่าตอนนี้เราปรับพื้นแล้วเดี๋ยวเราจะปลูกหญ้าเขียวขจีเลยนะครับยังไงก็อย่างนั้นนะครับก็ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันนะวันนี้เอาคลิป แล้วก็ขอบคุณทางพ่อน้องยูโรขอบคุณแม่ยูโรแล้วก็ขอบคุณ FC นะครับ ที่ติดตามคอยให้กำลังใจทีมเอกพลอะคาเดมี่นะครับขอบพระคุณมากครับเราก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุดนะครับด้วยกำลังที่เรามีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ